ได้ก็แม่นบ่ได้
ลงได้ก่อน
ฮะ สบายดีสบายดีพี่น้องสบายดีโอ้สินงัวพี่น้อง
ส
บายดีตอนเช้าพี่น้อง
ได้ฮะ
ตลาดบ้านนอกพี่น้อง ตลาดชนบท ไปเลาะเบิ่งว่ามีหยังขายพี่น้อง อากาศก็หนาวพอสมควรเนาะผักนี่เด้เนาะ อิหยังผักหยังนี่ป้า
ดอกขอนแคน
โอ้ ดอกขอนแคน
มา20,000
แคน
สาวมาคิด
มะเขือเนี่ย เห็ดบดห่าวก็มี
เกิดก็เกิดแต่แท้นะ
เห็ดห่าว
ในตลาดนัดบ้านโนนปลาไหลมีดังนี้ ทางคณะหน่วยจัดสรรตลาด ขอประกาศบรรดาท่านที่มา ค้าขาย
ผักอีตู่บ้านนอก
ประจำที่มีดังนี้ หนึ่ง ห้ามทิ้งขุมฝัง บ่ให้ทิ้งชะชายเด็ดขาด มันสกปรก หลายแล้ว ผ่านมา ถ้าหาก
ผักขอนแคน
บ่ปฏิบัติแม่นถูกปรับใหม่ สาม ถ้าผู้ใดเข้าห้องน้ำหรืออาบน้ำ ต้องอนามัย
ของยายนะ
และเสียเงิน 2,000 ต่อห้อง ถ้าผู้ใด ว่า บ่อยากเสียเงินแม่นไปถ่ายอยู่ป่าบ่ได้เด้อ สี่
โอ้ มีกระด้งขายก็มีพี่น้อง
เก็บเงินค่าอาหารและ
5,000
ຂຽດບໍ່ນີ້ຮະ?
ເອີ ຂຽດ 20,000.
ໂອ້ 20,000. ນົກນ້ອຍເດ້ຮະ?
5,000 ອ້າວ 30,000 30,000 ນົກນ້ອຍ.
ຄິດວ່າ 5,000 ຊິເອົາ.
ເວົ້າໄປທົ່ວທີບເລີຍ ໄດ້ເອົາມັນວ່າ ອ້າວ ມັນວ່າອີກແລ້ວ.
ຈະໄປເຄື່ອງໃສ່ເຮົາໄວ້ໃຫ້ເສບ. ເຂົາວ່າ ອີແມ່ ໄອ້ฉัນນະ ແມ່ນຊິຢ້ານບໍ່ໄດ້ກະດອກ ໄປຍາມໃດກໍຍັງຊິໄດ້ຢູ່. ວ້າວ
ຍັງໃສ່ອັນນີ້
ໃຈໝູໃຈເຜືອກອ້າຍ.
ຕົວໃດໝູ?
ສີຂາວ ເຜືອກສີອິດ.
ອັນນີ້ບໍ່? ອັນນີ້ສີຫຍັງນະ? <laughs> ເອົາສອງອັນ ສອງອັນ ຊີມເບິ່ງກ່ອນ.
ເອົາເທົ່າໃດແມ່? ກ້ອນໜຶ່ງ 5,000 ຈ້າ. ຊີມເບິດສອງກ້ອນ 10,000 ກີບອ້າຍ. ຊາລາເປົາເດີ ຊາລາເປົາເດີ ເອົາເທົ່າໃດເຮີ້ຍ?
ເອົາໃຈເຜືອກກັບໃຈໝູ.
ຈ້າ.
ຊີມເບິ່ງກ່ອນ.
ຊີມ ຢ້ານວ່າຍື່ນຫາລູກ.
ເອີ ພີ່ນາຍເຈີຊ່າງແກ້ວແລ້ວ ສະບາຍດີ.
ວ່າເລາະຕະຫຼາດຊື້ເຄື່ອງ
ໄປຕະຫຼາດເນາະ. ໄດ້ຫຍັງແດ່ນີ້ ຫາກິນເນີ້ຍ?
ໂອ້ຍ ຫາງຄວາຍ ຫາງຄວາຍກັບໜັງ.
ຫາງຄວາຍກັບໜັງນີ້ເນາະ. ໂອ້ ນານແລ້ວບໍ່ໄດ້ພໍ້ກັນກັບເພິ່ນເນາະ ຕັ້ງ ໂອ້ ເປັນປີເລີຍເນາະ.
ໂດຍ.
ໂອ້
ເກືອບປີໜຶ່ງແລ້ວ.
ເປັນປີແລ້ວບໍ່ໄດ້ພໍ້ກັນເນາະ. ເອີເນາະ ອັນນັ້ນນະວ່າຢູ່ດີມີແຮງເກົ່າເນາະ.
ໂດຍ. ງານຢູ່ໃສຄູ່ມື້ນີ້?
ໂອ້ຍ ຫາເລາະນຳບ້ານແຫຼະ.
หาเลาะนำบ้านแหละเนาะ เพิ่นมาเลาะตลาดแถวนี้พี่น้อง
มาซื้อเมือ อันนั้นเขากินเมือให้ลูกน้องอยู่
<laughs> ให้ลูกน้อง ซื้อแต่หนังมาให้ลูกน้องนี่ก็ได้
มันจะนานหมด.
เอาซี้นดีกว่า ซื้อมาให้ก็ได้
ไก่ ไก่ก็บ่มีดอก โอ้ย จะได้ไก่ตัวหยังไง
อยู่ แพงเนาะไก่กันเนาะ
แพง มันบ่มีคนขายซ้ำ บ่ได้ว่าแต่ว่าแพง บ่มี.
มันหายากเนาะไก่กันเนาะ.
เรียกว่าผักก็มีแต่ผักบัว.
แม่นๆ พี่น้อง
ผักหอม
หาซื้อผักบัวผักหอมเนาะ ให้กิน. โอเคเนาะ โอเคเนาะ สบายดี สบายดีครับ.
สบายดี
โอ้ อยู่ดีมีแฮงเนาะ ไปเลยพี่น้อง
ไปเด้อ.
โดย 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 เจอช่างแก้วพี่น้อง เพิ่นมาเลาะตลาด ไปแล้ว ตลาดพี่น้อง ตลาดบ้านนอกประมาณนี้พี่น้อง. อันนี้คือตลาดบ้านนอก สิเปิดประมาณวันพุธเนาะ ตอนแลงกะวันพฤหัสพี่น้อง ตอนเช้าเนาะ สองมื้อ อาทิตย์ละสองมื้อพี่น้อง เพิ่นเปิดกัน สิประมาณนี้พี่น้อง.
นี่อย่าหมุนเลยนะ
โอ้ หมากหยังคือใหญ่แท้นี่ฮะ?
มะนำ
หมากเท่าไหร่นี่ฮะ?
มา 10,000.
หมากละ 10,000 ประมาณนี้ โอ้ ตะเว็นกำลังสิขึ้นพี่น้อง ยามเช้าเนาะ โอเคเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็อยู่ดีมีแฮงสู่ผู้สู่คนพี่น้อง มื้อนี้ก็โชคดีแน่ เจอช่างแก้วเพิ่น บ่ได้เจอกันเกือบปีเลยพี่น้อง เจอช่างแก้ว โอ้ย เพิ่นว่าให้อยู่ดีมีแฮงเนาะ ซื้อหนังไปให้ลูกน้องกินเพิ่นว่า ครั้งหนึ่งเคยร่วมงานกันกับเพิ่นเนาะ มื้อนี้ก็ได้พบได้พ้อเพิ่น โอ้ ก็รู้สึกดีใจหลายพี่น้อง ที่ได้เจอช่างแก้วเนาะ มาเลาะตลาดยามเช้าพี่น้อง อยู่ที่ สปป. ลาวพี่น้อง ติดตามคลิปต่อไปเด้อพี่น้องเด้อ หวังว่าคลิปหน้าเฮาก็สิมาอัปเดตให้พี่น้องเบิ่งใหม่เนาะ ว่าเฮาสิถ่ายหยังแหน่ลง สำหรับมื้อนี้ก็อยู่ดีมีแฮงสู่ผู้สู่คนพี่น้อง ติดตามคลิปต่อไปเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับคลิปนี้ไปแล้วพี่น้อง ที่ตลาดเช้า สปป. ลาวพี่น้อง กับช่องบ่าวหมาน ชาแนล โอเคพี่น้อง ติดตามคลิปต่อไปเด้อพี่น้องเด้อ.